Yeah.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำสเตอร์ซิ่งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสเตอร์สิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็จะพามาทำสเตอร์ซิ่งนะครับ ใส่เป็นโซ่สี่หนึ่งห้านะครับ เราก็ได้กลึงมาแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ฟันนะครับ ทำสเตอร์ซิ่งนะครับ ทำให้มันเล็กลงนะครับ เราก็จะมีเครื่องมือช่วยนะครับ เพื่อในการทำสเตอร์ซิ่งนะครับ ก็จะมี บอสนะครับ เอาไว้แยง แยงรูสเตอร์นะครับ ตามร่องสเตอร์นะครับ แยงให้มันเล็กลงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้ทำแล้วนะครับ ดูนะครับว่าฟันมันมันแตกต่างกันไหมนะครับ ดูเอานะครับ ตัวนี้ทำนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่นะครับ ทำสเตอร์ซิ่งนะครับ ทำให้รถมันตัดเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ทำมาแล้วนะครับ แต่ทำยังไม่เสร็จนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ฝั่งนี้ทำแล้วนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ ยังไม่ได้ทำนะครับ ดูนะครับ ฟันมันก็จะสูงๆหน่อยนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ ฟันมันก็จะลึกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปกลึงออกอีกนะครับ เพราะว่าโซ่มันลงไม่ได้นะครับ มันก็จะติดบ่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะติดบ่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นโซ่สี่หนึ่งห้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ มาเริ่มทำให้ดูเลยนะครับ ทำสเตอร์ซิ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์เก่าของผมนะครับ ฟันมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสเตอร์มันเคย เพราะว่าสเตอร์มันเคยใช้งานมาแล้วนะครับ มันอาจจะไม่สวยเหมือนของใหม่นะครับ มันก็จะเบี้ยวๆบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำใช้เองนะครับ โอเคครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ มันเป็นสเตอร์เก่านะครับ ก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ฟันมันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมทำนะครับ เป็นสเตอร์ซิ่งนะครับ สิบสี่ฟันนะครับ ใส่โซ่สี่หนึ่งห้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาโซ่มาใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะเป็นโซ่สี่หนึ่งห้านะครับ ก็จะเอามาใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็ นี่นะครับ ผม ผมต้องไปกลึงสเตอร์ลงอีกนะครับ เพราะว่าสเตอร์มันติดกระบะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันติดกระบะตรงนี้นะครับ สเตอร์เป็นสเตอร์สี่สองศูนย์นะครับ แต่กลึงเป็นสเตอร์สี่หนึ่งห้านะครับ นี่นะครับ มันก็จะลงไม่สนิทนะครับ ลงไม่สุดนะครับ มันจะมาติดกระบะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สเตอร์ซิ่งก็ทำไม่ค่อยยากนะครับ ขอมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ทำได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือก็ให้ ให้ลงกลึงเขากลึงตรงนี้ให้นะครับ กลึงลงอีกนะครับ นี่นะครับ สเตอร์ซิ่งของเรานะครับ มันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสเตอร์เก่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะใส่ไปลอง test ให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมาทำสเตอร์ซิ่งให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ดูเขามาเหมือนกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แต่ที่จริงเขาก็เอาลงลึกกว่านี้นะครับ แต่ผมลองแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ